แสงแดดยามเช้าของฤดูร้อนสาดส่องผ่านหน้าต่างห้องนั่งเล่นเข้ามาอาบไล้ห้องที่เงียบสงบด้วยเฉดสีที่นุ่มนวลมากลูกไม้สีขาวพลิ้วไหวเบาๆตามสายลมที่พัดเอื่อยๆนี่คงจะเป็นการเดินทางเพื่อสร้างความทรงจำครั้งสุดท้ายของครอบครัวเราสินะในวันที่ฉันถอนเงิน เจ็ดแสน บาทออกจากสมุดบัญชีฉันกำซองจดหมายสีน้ำตาลไว้ในมือที่สั่นเทาเล็กน้อยสำหรับคู่สามีภรรยาวัยเกษียณอย่างเราเงินจำนวนนี้ถือเป็นเงินก้อนโตแต่ฉันคิดว่าถ้ามันทำให้ครอบครัวมีความสุขก็คงไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะคุณแม่เกศินีลูกสะใภ้ของฉันกล่าวพร้อมกับก้มศีรษะ ลงต่ำรอยยิ้มของเธอทำให้ฉันรู้สึกว่าความเหนื่อยยากทั้งหลายได้มลายหายไปฉันเคยเชื่อเช่นนั้นจนกระทั่งถึงวันนั้น เช้าวันเดินทางณโถงผู้โดยสารขาออกของสนามบินสุวรรณภูมิเกศินีปรากฏตัวในชุดที่ดูหรูหราเกินความจำเป็นและตะโกนใส่หน้าฉันอย่างไร้เยื่อใยคุณแม่น่ะเกะกะ พวกเราอยากไปเที่ยวกันแค่ครอบครัวเราเท่านั้นเมื่อฉันเงยหน้าขึ้นก็เห็นภาพครอบครัวของฉันกำลังหัวเราะคิกคักขณะลากกระเป๋าเดินทางอยู่เบื้องหน้าฉันพยายามจะลุกขึ้นและส่งเสียงเรียกแต่กลับไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากริมฝีปากสิ่งที่แผ่ซ่านเข้ามาในใจแทนคือความว่างเปล่าที่เกินจะบรรยายและความโกรธที่เงียบงันนี่ไม่ใช่แค่การเดินทางของครอบครัวธรรมดาเสียแล้ว ฉันชื่อสมศรีอายุเจ็ดสิบสี่ปีวันนี้ฉันค่อยๆหยิบขวดยาที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะขึ้นมาเหมือนเช่นทุกวันเม็ดยาสีขาวในขวดใสสะท้อนแสงแดดยามเช้าเป็นประกายวิบวับฉันกับยาเป็นเพื่อนกันมานานกว่าห้าปีแล้วหากจะย้อนคิดไปความเจ็บปวดที่หัวเข่าครั้งแรกเริ่มขึ้นในช่วงที่สามีของฉันเกษียณอายุพอดีสมชายสามีของฉันอายุเท่ากันกับฉันหลังจากเกษียณเขาก็มีความสุขกับการทำสวนเล็กๆหลังบ้านสมศรีบางทีเธอก็น่าจะมาช่วยกันพรวนดินบ้างนะฉันยังจำวันที่เขาพูดเช่นนั้นพร้อมกับหัวเราะได้ดีและฉันตอบกลับไปอย่างติดตลกว่าฉันน่ะเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านถอนหญ้าเท่านั้นแหละ สมัยนั้นการขึ้นลงบันไดหรือการตากผ้ายังไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรเลย แต่ความเจ็บปวดก็คืบคลานเข้ามาอย่างเงียบเชียบจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งขาของฉันก็ไม่ขยับราวกับว่ามันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ตอนที่ไปโรงพยาบาลเพื่อรับการวินิจฉัยทันทีที่ได้ยินคำพูดของแพทย์ว่ากระดูกอ่อนข้อเข่าแทบไม่เหลือแล้วนะครับความสิ้นหวังเล็กๆก็ก่อตัวขึ้นในใจฉันช่วงหลังๆการออกไปข้างนอกของฉันจำกัดอยู่แค่การเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านฉันใช้รถเข็นจ่ายตลาดแทนไม้เท้าค่อยๆก้าวเดินไปทีละก้าวอย่างระมัดระวังฉันคงจะต้องกลายเป็นคนที่อยู่แต่ในบ้านแบบนี้ไปตลอดชีวิตหรือเปล่านะด้วยความคิดเช่นนั้นปีที่แล้วฉันจึงตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมบนเตียงผ่าตัดขณะที่ใบหน้าของแพทย์พร่ามัวอยู่หลังแสงไฟสว่าง จ้าฉันภาวนาอย่างแรงกล้าว่าขอให้ฉันได้เดินด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง ความเจ็บปวดหลังการผ่าตัดนั้นเกินกว่าที่จินตนาการไว้มากกลางดึกคืนแล้วคืนเล่าฉันต้องตื่นขึ้นมานวดขาที่ปวดร้าวจนใจแทบสลายและคิดว่าทำไมฉันต้องมาทนทุกข์ทรมานขนาดนี้แต่สิ่งที่คอยผลักดันฉันคือเสียงที่อ่อนโยนของสามีการเดินโดยไม่ฝืนตัวเอง คือการทำกายภาพบำบัดที่ดีที่สุดนะการที่รู้สึกว่าตัวเองเดินได้ มันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากคำพูดเหล่านั้นสลักลึกลงในใจฉันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเส้นทางเดินเล่นยามเช้าของฉันจึงกลายเป็นการท้าทายตัวเองในตอนแรกแค่เดินหน้าบ้านสามนาทีก็ถึงขีดจำกัดแล้วแต่ตอนนี้ฉัน น่าสามารถเดินรอบบ้านได้หนึ่งรอบสบายๆทุกครั้งที่ได้สังเกตเห็นสีของท้องฟ้าหรือยอดอ่อนของต้นไม้ขณะเดินความรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ก็ค่อยๆกลับคืนมา เรื่องราวเกิดขึ้นเย็นวันหนึ่งหลังอาหารค่ำบนโต๊ะที่มีไอร้อนจากแกงส้มปลาช่อนลอยกรุ่นอยู่สมชายพูดขึ้นมาลอยๆขณะมองโทรทัศน์นี่สมศรีเราน่าจะลองไปเที่ยวที่ไหนไกลๆกันบ้างนะ เธอยังเดินได้อยู่ไม่ใช่เหรอลองไปเที่ยวต่างประเทศกันดูไหมมือของฉันที่กำลังถือช้อนส้อมหยุดชะงักฉันเผลอมองหน้าด้านข้างของสามีแสงสีฟ้าจากจอโทรทัศน์ส่องกระทบใบหน้าของเขาเที่ยวต่างประเทศเหรอ ฉันคงไม่ไหวแล้วล่ะอะไรกันที่ไม่ไหว เธอก็ผ่านการผ่าตัดมาได้แล้วนี่นา ชีวิตเรายังอีกยาวไกลนะคำพูดของสามีนั้นฟังดูสบายๆแต่กลับทิ ระลอกคลื่นเงียบๆไว้ในใจฉันเราจะต้องจบชีวิตลงโดยไม่ได้ไปไหนอีกเลยอย่างนั้นหรือทันทีที่คิดเช่นนั้นความรู้สึกเสียดายเล็กๆก็ผุดขึ้นในใจนอกหน้าต่างลมฤดูร้อนพัดกลีบดอกลีลาวดีให้ร่วงหล่นฉันมองดอกไม้ที่ร่วงโรยนั้นพร้อมกับถอนหายใจเบาๆจะไปไหวจริงๆเหรอในน้ำเสียงนั้นเจือปนไปด้วยความท้อแท้และความหวังเพียงน้อยนิด หลายปีที่ผ่านมาทิวทัศน์ในสายตาของฉันมีเพียงผนังบ้านขวดยาและซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านทิวทัศน์ไม่เคยเปลี่ยนมีเพียงฤดูกาลที่เคลื่อนผ่านไปราวกับทิ้งฉันไว้ข้างหลังแต่คำพูดนั้นของสามีราวกับได้แง้มหน้าต่างหัวใจที่ปิดตายมานานให้เปิดออกอย่างแผ่วเบาพูดอะไรนะ เธอยังเดินได้อยู่ไม่ใช่เหรอคำว่าต่างประเทศดังก้องอยู่ในหูราวกับเสียงระฆังจากแดนไกลสมัยสาวๆระหว่างทำงานบ้านฉันเคยอ่านนิตยสารเกี่ยวกับหาดทรายขาวละเอียดและทะเลสีครามของมัลดีฟส์แสงแดดที่สะท้อนผืนน้ำนั้นเจิดจ้าเสียจนแม้จะปิดนิตยสารไปแล้ว ภาพนั้นก็ยังคงติดตาภาพของตัวเองในตอนนั้นที่ต้องคอยคำนวณค่าอาหารและเก็บความฝันไว้ทีหลังผุดขึ้นมาในหัวและฉันก็นึกถึงใบหน้าของตัวเองในอดีตอย่างเงียบๆในใจคนอย่างฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศได้ยังไง มันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆเสียงที่พึมพำออกมานั้นฟังดูเหมือนเป็นการกลบเกลื่อนความเขินอายมากกว่าการปฏิเสธ สามีมองฉันเช่นนั้นแล้วก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยแค่ฝันหน่อยจะเป็นไรไป เธอก็พยายามอย่างหนักกับการผ่าตัดและนั่นนี่เป็นรางวัลเสียงของเขาอ่อนโยนและแฝงไปด้วยความภาคภูมิใจฉันวางช้อนส้อมลงและประสานมือไว้บนตักบนโต๊ะอาหารไอร้อนจากแกงส้มยังคงลอยอ้อยอิ่งห่อหุ้มความเงียบระหว่างเราสองคนไว้อย่างนุ่มนวลนอกหน้าต่างแสงยามเย็นเริ่มย้อมท้องฟ้าเป็นสีส้มเราจะต้องจบชีวิตลงโดยไม่ได้ไปไหนอีกเลยอย่างนั้นหรือในใจที่เคยคิดเช่นนั้นบัดนี้มีแสงสว่างเล็กๆส่องประกายขึ้นมามันไม่ใช่ความหวังเสียทีเดียวแต่เป็นความปรารถน หาอันแผ่วเบาที่อยากจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง ยามเช้าลมฤดูร้อนพัดม่านให้ไหวเอนเสื้อผ้าที่เพิ่งตากไว้พลิ้วไหวอย่างนุ่มนวลอยู่หน้าบ้านฉันแขวนผ้าขนหนูบนราวตากผ้าที่ระเบียงและสูดหายใจเข้าลึกๆในแสงแดดนั้นมีกลิ่นหอมที่คุ้นเคยปะปนอยู่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ได้รู้สึกสดชื่นยามเช้าเช่นนี้เมื่อกลับเข้ามาในห้องหนังสือพิมพ์ที่กางอยู่บนโต๊ะก็สะดุดตาฉันข้างๆคอลัมน์ข่าวสังคมมีโฆษณาท่องเที่ยวพิมพ์สีสันสดใสสงสวรรค์แห่งการพักผ่อนบนเกาะทางใต้ทิวทัศน์งดงามที่ต้องไปเยือนสักครั้งในชีวิตภาพถ่ายทะเลสีครามและหาดทรายขาวราวกับเปล่งแสงออกมาจากหา หน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ฉันเผลอใช้นิ้วลูบขอบหน้านั้นเบาๆถ้าได้ไปจริงๆคงจะวิเศษมากเลยนะฉันรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ซ่านในใจอย่างแผ่วเบาอยากจะลองพยายามอีกสักหน่อยในขณะที่ความรู้สึกเช่นนั้นกำลังพลีบานในใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเสียงกริ่งหน้าประตูก็ดังขึ้นติ๊งต่อง ฉันพับหนังสือพิมพ์แล้วเดินออกไปที่ประตูเมื่อเปิดออกก็พบใบหน้าที่คุ้นเคยยืนอยู่ทีละลูกชายของฉันเกษินีลูกสะใภ้และอารยาหลานสาววัยประถมศึกษาปีที่ห้าเอาไม่ค่อยได้เห็นเลยนะมากันทำไมเหรอจ๊ะคือมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยครับเมื่อเชิญเข้ามาในห้องนั่งเล่นเกษินีก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสดใสคุณแม่คะเราไปเที่ยวมัลดีฟกันทั้งครอบครัวไหมคะคำพูดนั้นทำให้ฉันเผลอกระพริบตาทีๆมัลดีฟ ที่ที่ทะเลสวยๆนั่นน่ะเหรอภาพที่เห็นในหนังสือพิมพ์เมื่อครู่ย้อนกลับเข้ามาในหัวทะเลสีครามใสบังกะโลกลางน้ำที่เรียงรายอยู่บนสะพานไม้ภาพราวกับความฝันนั้นพลันปรากฏขึ้นในใจราวกับเป็นเรื่องจริง ใช่ค่ะพอดีเพื่อนร่วมงานไปฮันนีมูนมา รูปสวยมากเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าได้ไปกันทั้งครอบครัวคงจะสุดยอดไปเลยทันใดนั้นสามีของฉันก็พับหนังสือพิมพ์ลงแล้วพูดขึ้นด้วยดวงตาเป็นประกายราวกับเด็กชายดีเลยนี่นาสมศรีความฝันของเธอเป็นจริงแล้วนะคำพูดนั้นทำให้บางอย่างในใจฉันคลายลงไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีการพูดคุยเรื่องเที่ยวต่างประเทศในรูปแบบนี้ความบังเอิญที่ไม่คาดคิดทำให้หัวใจฉันอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาดแต่ในวินาทีถัดมาธีระก็ก้มหน้าลงและพูดขึ้นอย่างอึกอักแต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยครับคืองบประมาณไม่พอ นะครับเกษินีประสานมือเข้าด้วยกันแล้วพูดต่อฉันเองก็ทำงานพาร์ทไทม์ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ค่อนข้างหนักเอาการอยู่ค่ะในน้ำเสียงของเธอนั้น ฉันรู้สึกได้ถึงสำเนียงที่แฝงความหมายว่าคุณแม่ต้องช่วยอยู่แล้วใช่ไหมคะปะปนอยู่เล็กน้อยฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจมดิ่งลงในใจ แต่เมื่อเห็นสามีนั่งยิ้มอย่างอ่อนโยนอยู่ข้างๆฉันก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ความเงียบเข้าปกคลุมบรรยากาศในห้องนั่งเล่นอย่างช้าๆนอกบ้านลมพัดแนวพุ่มไม้ให้สั่นไหวแสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาทอดเงาบนพื้นกระเบื้องเข็มวินาทีของนาฬิกาเท่านั้นที่เดินติ๊กตอกส่งเสียงดังกว่าปกติในความเงียบงันนั้นผู้ที่ทำลายความเงียบคือเสียงทุ้มและสงบของสามีเรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวเอาเงินเก็บของเราออกให้ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเที่ยวให้สนุกกันทุกคนเถอะฉันเผลอเงยหน้าขึ้นคุณคะไม่เป็นไรเหรอสามีมองตรงมาที่ฉันแล้วพยักหน้าในแววตาของเขาไม่มีความลังเลแม้แต่น้อยอืม ถ้าได้ไปกันทั้งครอบครัวก็ถือ อว่าคุ้มค่าเบื้องหลังคำพูดนั้นคือความรู้สึกห่วงใยครอบครัวอย่างแท้จริงสมัยหนุ่มสาวเราสองคนเคยฝันไว้หลายครั้งว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวกับลูกๆเมื่อคิดว่าความฝันนั้นกำลังจะเป็นจริงในตอนนี้หัวใจของฉันก็อบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาดการที่เงินเก็บในวัยชราจะลดลงไปบ้างกลับดูมีความสำคัญน้อยกว่าการได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัวฉันจ้องมองใบหน้าด้านข้างของสามีอย่างซาบซึ้ง ริ้วรอยที่สลักลึกบนใบหน้านั้นเต็มไปด้วยร่องรอยของความเหนื่อยยากและความอ่อนโยนที่สั่งสมมานานหลายปี เมื่อคิดเช่นนั้นความรู้สึกขอบคุ นักก็เอ่อล้นขึ้นมาในใจแต่ทำไมกันนะทั้งที่ควรจะดีใจแต่กลับมีบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจเสียงกระดิ่งลมดังกรุ้งกริ้งราวกับจะบอกลาฤดูร้อนที่กำลังจะผ่านพ้นไปเสียงใสนั้นกลับยิ่งทำให้ความกังวลของฉันเด่นชัดขึ้น หลายวันต่อมาแสงแดดอ่อนๆยามบ่ายสาดส่องผ่านม่านลูกไม้เข้ามาในห้องนั่งเล่นลมจากพัดลมพัดเอื่อยๆพาเอากลิ่นหอมของผ้าที่แห้งสะอาดเข้ามาเป็นกลิ่นของบ่ายวันฤดูร้อนที่คุ้นเคยในบรรยากาศนั้นหลานสาวของฉันกำลังนั่งอยู่บนโซฟาและจ้องมองหน้าจอสมาร์ทโฟนเย้ ได้ไปเที่ยวมัลดีฟแล้วทะเลที่นั่นสีฟ้าสวยมากเลยค่ะคุณย่าบนหน้าจอปรากฏภาพทะเลสีเขียวมรกตที่ใสดั่งแก้วและบังกะโลกลางน้ำที่เรียงรายอยู่เหนือน้ำทะเล ภาพที่งดงามนั้นราวกับทำให้บรรยากาศในห้องสว่างไสวขึ้นมาด้วยโอ้โหเหมือนภาพวาดเลยนะท้องฟ้ากับทะเลแทบจะติดกันเลย ฉันยิ้มอย่างอ่อนโยนและมองใบหน้าด้านข้างของหลานสาวดวงตาที่เปล่งประกายอย่างบริสุทธิ์นั้นช่างเจิดจ้าราวกับเก็บแสงแดดไว้ทั้งดวงเด็กคนนั้นก็เคยมีช่วงเวลาที่จ้องมองทะเลอย่างหลงไหลแบบนี้เหมือนกันนะ ขณะที่คิดเช่นนั้นความทรงจำในอดีตก็หวนกล ฮับคืนมาความทรงจำในฤดูร้อนที่เคยพาลูกชายตัวน้อยทีระไปเที่ยวทะเลกับสามีสามคนเราเก็บหอยใส่ทั้งบนหาดทรายเล่นกันจนหน้าและตัวดำไปหมดความอบอุ่นของมือน้อยๆและเสียงหัวเราะที่ร่าเริงในตอนนั้นตอนนี้ราวกับซ้อนทับอยู่ในตัวของหลานสาว ข้างๆกันนั้นเกษินีลูกสะใภ้กำลังยิ้มอย่างอ่อนโยนไหนๆก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้ว คิดว่าน่าจะดีถ้าได้สร้างความทรงจำดีๆกันค่ะท่ามกลางกลิ่นกาแฟที่อบอวลในห้องนั่งเล่นลูกชายของฉันพับหนังสือพิมพ์แล้วตอบพ่อก็ได้หยุดยาวพอดีอยากจะไปพักผ่อนสบายๆบ้างเสียงที่นุ่มนวลนั้นทำให้หัวใจของฉันอบอุ่นขึ้นมาราวกับได้ย้อนกลับไปในอดีตช่วงเวลาบ่ายที่แสนอ่อนโยนทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะความกังวลเล็กๆในใจก็ค่อยๆละลายหายไปทุกคนในครอบครัวกำลังหัวเราะ แค่นี้ก็มีความสุขมากพอแล้วฉันพึมพำกับตัวเองในใจเงียบๆถ้าเงินเก็บของเราจะเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มของครอบครัวแบบนี้ก็ไม่เลวเลยแสงยามบ่ายค่อยๆเปลี่ยนสีสันและส่องกระทบใบหน้าของฉันอย่างนุ่มนวล ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปมัลดีฟส์สำหรับครอบครัวสี่คนน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทโฆษณาของบริษัททัวร์เขียนไว้เช่นนั้นฉันกางสมุดบัญชีบนโต๊ะอาหารและค่อยๆสวมแว่นสายตาสำหรับอ่านหนังสือบนปกสมุดบัญชีมีชื่อของสามีที่สีซีดจางไปบ้างพิมพ์อยู่ทุกครั้งที่พลิกหน้ากระดาษร่องรอยของชีวิตที่สั่งสมมานานหลายปีก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆสี่สิบสี่ปีที่แต่งงานกันมาเป็นวันเวลาแห่งการประหยัดและอดทนไม่ค่อยได้ไปทานข้าวนอกบ้านเรื่องเที่ยวยิ่งเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆแต่เราก็เชื่อว่าเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตวัยชราอย่างสบายใจแล พาค่อยๆเก็บเงินมาทีละน้อยเมื่อใช้นิ้วลูบตัวเลขยอดคงเหลือหัวใจก็รู้สึกหนักอึ้งแต่ในความหนักอึ้งนั้นก็มองเห็นแสงสว่างเล็กๆราวกับประกายไฟถ้าเงินก้อนนี้จะทำให้ครอบครัวยิ้มได้ทันทีที่คิดเช่นนั้นฉันก็สูดหายใจเข้าลึกๆและจับปากกาขึ้นมาฉันถอนเงิน สามแสน บาทด้วยมือที่สั่นเทารอยยิ้มของพนักงานสาวที่เคาน์เตอร์ธนาคารดูช่างห่างไกลตัวเลขสีแดงที่ถูกพิมพ์ลงบนสมุดบัญชีมันเจ็บปวดราวกับว่าฉันได้ตัดส่วนหนึ่งของชีวิตตัวเองมอบให้ไป แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโล่งใจราวกับได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เก็บกดมานาน เท่านี้จะพอไหมจะค่าที่พักค่าเครื่องบินคงจะยุ่งยากน่าดูเมื่อฉันยื่นเงินสดที่ใส่ซองให้เกษินีก็ยิ้มกว้างและก้มศีรษะลงต่ำขอบคุณมากค่ะคุณแม่เดี๋ยวแผนการเดินทางเกตจัดการเองนะคะ ทุกอย่างปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเกตเลยค่ะในรอยยิ้มนั้นมีความมั่นใจและความสดใสเจือปนอยู่ฉันรู้สึกถึงความวุ่นวายเล็กๆในใจแต่ก็ยิ้มตอบกลับไปเชื่อใจได้สิ นี่เป็นข้อเสนอที่คิดถึงครอบครัวฉันพยายามบอกกับตัวเองเช่นนั้นแต่ความเชื่อใจนั้นกลับต้องสั่นคลอนในรูปแบบที่ไม่คาดคิด บ่ายวันหนึ่งในอีกไม่กี่วันต่อมาแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาเต็มห้องนั่งเล่นฉันกำลังตากผ้าอยู่ที่ระเบียงเสื้อเชิ้ตสีขาวพลิ้วไหวตามลมแสงแดดลอดผ่านช่องว่างของม่านเข้ามาในบ่ายวันที่แสนสงบนั้นสมาร์ทโฟนในกระเป๋าของฉันก็สั่นเบาๆบนหน้าจอปรากฏชื่อเกศินีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีแล่นผ่านเข้ามาในใจฮัลโหลคุณแม่คะคือมีเรื่องอยากจะปรึกษาหน่อยค่ะมีอะไรเหรอพอดีเล่าเรื่องเที่ยวมัลดีฟให้คุณพ่อคุณแม่ของเกดฟังท่านก็บอกว่าอยากไปด้วยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเลยคิดว่าจะไปพร้อมกันเลยอยากจะขอรบกวนค่าใช้ จ่ายเพิ่มเติมได้ไหมคะน้ำเสียงของเกศินียังคงสดใสเหมือนเช่นเคย แต่สมาร์ทโฟนในมือของฉันกลับรู้สึกหนักอึ้งแสงแดดที่อบอุ่นกลับทำให้ฉันรู้สึกเย็นวาบไปถึงสันหลังเรื่องเงินอีกแล้วความกังวลที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ค่อยๆจมดิ่งลงในใจฉันกำสมาร์ทโฟนแน่นและนิ่งไปชั่วครู่ในหูของฉันยังคงดังก้องไปด้วยเสียงที่สดใสของเกศินี แต่เบื้องหลังเสียงนั้นกลับมีความรู้สึกแปลกๆที่เย็นชาหลงเหลืออยู่จะไปกันทั้งครอบครัววิวัฒน์เลยเหรอเรานึกว่าเป็นแค่การเดินทางของครอบครัวเราเสียอีก เมื่อคิดเช่นนั้นความรู้สึก กุ่นเคืองเล็กๆก็เกิดขึ้นในใจเอออย่างนั้นเหรอจะแล้วต้องใช้เท่าไหร่ล่ะทันทีที่เปิดปากพูดฉันก็รู้สึกได้ว่าเสียงของตัวเองแหบแห้งลมที่พัดผ่านระเบียงทำให้ผ้าที่ตากไว้สั่นไหวเสื้อเชิ้ตที่เพิ่งตากไว้พลิ้วสะบัดราวกับจะถอนหายใจแทนฉันประมาณ สองแสน บาทก็น่าจะพอสำหรับทุกคนแล้วค่ะเสียงหัวเราะที่ดังมาจากปลายสายนั้นฟังดูร่าเริงแต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกว่างเปล่าและในส่วนลึกนั้นก็มีบรรยากาศของ มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะเจือปนอยู่ฉันเผลอมองท้องฟ้าผ่านม่านท้องฟ้าฤดูร้อนที่สดใสแผ่กว้างอยู่เบื้องหน้าแต่ในใจกลับรู้สึกหนักอึ้งราวกับท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ถ้าเราสงสัยตอนนี้ก็จะถูกมองว่าเป็นแม่สามีที่น่ารำคาญอีก เราไม่อยากจะสร้างความลำบากใจให้กับธีระด้วยขณะที่คิดเช่นนั้นก็ได้ยินเสียงต่อต้านเล็กๆดังขึ้นในใจแบบนี้ดีแล้วจริงๆเหรอเชื่อใจได้จริงๆเหรอแต่ฉันก็ถอนหายใจเบาๆเพื่อกลบเสียงนั้นการเชื่อใจก็เป็นหน้าที่ของครอบครัวเหมือนกันนะฉันพึมพำในใจราวกับจะบอกตัวเองเช่นนั้น และในคืนนั้นเองฉันเปิดสมุดบัญชีบนโต๊ะอย่างเงียบๆและใช้นิ้วพลิกหน้ากระดาษขณะที่จ้องมองตัวเลขที่เรียงรายอยู่ความกังวลในใจก็แผ่ขยายออกไปราวกับระลอกคลื่น แต่ในที่สุดฉันก็ยิ้มออกมาอย่างตัดสินใจและโอนเงินเพิ่มอีก สองแสน บาทเสียงติ๊ดเบาๆของการโอนเงินสำเร็จดังขึ้นในห้องที่เงียบสงบ บ่ายวันหนึ่งในอีกไม่กี่วันต่อมาแสงแดดที่อ่อนโยนสาดส่องเข้ามาในห้องทำให้อากาศในห้องนั่งเล่นอุ่นขึ้นอย่างช้าๆขณะที่ฉันกำลังจะจิบชาเพื่อพักหายใจสมาร์ทโฟนบนโต๊ะก็สั่นขึ้นบนหน้าจอปรากฏชื่อเกศินีอีกครั้งหัวใจของฉันหนักอึ้งลงเล็กน้อยคุณแม่คะขอโทษนะคะคือว่าไหนๆก็ไปทั้งทีแล้วเลยอยากจะสนุกให้เต็มที่ทั้งดำน้ำลึกทั้งเจ็ตสกี แล้วก็อยากจะทานอาหารค่ำเป็นคอร์สสุดหรูที่ห้องอาหารบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าจะขอรบกวนค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหมคะน้ำเสียงของเกศินีนั้นฟังดูสบาย ยอยราวกับแม่บ้านที่เพิ่งกลับมาจากการซื้อของอยากจะสนุกให้เต็มที่เบื้องหลังคำพูดนั้นฉันรู้สึกได้ถึงสำเนียงที่ราวกับเป็นเรื่องธรรมดาในใจรู้สึกเหมือนมีหนามเล็กๆทิ่มแทงขอเพิ่มอีกแล้วเหรอทันทีที่พูดออกไปฉันก็ตกใจกับเสียงที่แหบแห้งของตัวเองนาฬิกาในห้องนั่งเล่นส่งเสียงติ๊กตอกเติมเต็มความเงียบค่ะพอดีว่าแพ็กเกจเสริมมันค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าได้อีกสักสองแสนบาทก็น่าจะพอดีเสียงหัวเราะเบาๆของเกศินีทำไมถึงได้ฟังดูเย็นชานักฉันนิ่งมองสมาร์ทโฟนอยู่ครู่หนึ่งแล้วค่อยๆพยักหน้าถ้าเป็นคนนั้นคอ งอจะพูดแบบนี้แน่ไหนๆจะใช้เงินแล้วก็ใช้ไปเลย รอยยิ้มที่อ่อนโยนของสามีผุดขึ้นมาในหัว การคิดเช่นนั้นเป็นวิธีเดียวที่ฉันจะทำให้ตัวเองยอมรับได้เงินที่ฉันให้เกศินีไปนั้นรวมแล้วเป็นเงิน เจ็ดแสน บาทแล้ว ขณะที่จ้องมองหน้าสมุดบัญชีที่เต็มไปด้วยตัวเลข ความรู้สึกเย็นเยียบก็แผ่ซ่าในใจเงินนี่มันลดลงไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอราวกับว่าความมั่นคงที่สั่งสมมานานหลายปีกำลังพังทลายลงอย่างเงียบๆคืนนั้นเมื่อฉันเอาใบแจ้งยอดให้สามีดูเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างเขินๆต้องไปกับคนที่ไม่เคยเจอตั้งแต่สมัยงานแต่งงานเลยเหรอคงจะไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่สินะมีแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ตอนแรกแค่สองแสนบาท ตอนนี้กลายเป็นมากกว่าสองเท่าแล้วเอาน่าไม่เป็นไรหรอก ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปกันเยอะๆสนุกสนานครื้นเครงก็ดีเหมือนกันเสียงของสามีอ่อนโยนเหมือนเช่นเคยไม่มีความรู้สึกขุ่นเคืองแม้แต่น้อยฉันยิ้มตอบแต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นความกังวลราวกับคลื่นก็แผ่ขยายออกไปอย่างเงียบๆแบบนี้ดีแล้ว จริงๆเหรอเกศินีมักจะพูดแค่ว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเกตเถอะค่ะและไม่เคยเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยไม่ว่าจะเป็นชื่อโรงแรมเวลาเที่ยวบินหรือเรื่องของบริษัททัวร์ก็ไม่เคยพูดถึงแต่เมื่อถูกพูดด้วยน้ำเสียงสดใสว่าเราคอยอย่างมีความสุขนะคะฉันก็ไม่สามารถซักไซได้และหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเดินทางสิ่งที่ส่งมาถึงสมาร์ทโฟนของฉันมีเพียงข้อความสั้นๆข้อความเดียววันเดินทางกรุณามารวมตัวกันที่อาคารผู้โดยสารสามสนามบินสุวรรณภูมิเวลา แปดโมงเช้านะคะแค่นั้นจริงๆเมื่อเห็นข้อความสั้นๆที่มีอีโมจิประกอบฉันก็เผ ลอนิ่งจ้องหน้าจอไปชั่วขณะเสื้อผ้าที่ตากไว้พลิ้วไหวตามลมเสียงไม้แขวนเสียดสีกันดังว่าเข้ามาในหูท้องฟ้าสีครามสดใสขนาดนี้แต่ในใจกลับมีคลื่นมืดมนซัดสาดอย่างเงียบๆความวุ่นวายในใจนั้นเปลี่ยนจากความกังวลกลายเป็นความเจ็บปวดที่ชัดเจนแล้ว ในที่สุดเช้าวันเดินทางก็มาถึงลมที่เจือความชื้นพัดผ่านโถงกระจกของสนามบินอาคารผู้โดยสารสามของสนามบินสุวรรณภูมิอบอวลไปด้วยความคาดหวังของผู้คนที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ เสียงประกาศเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยสลับกันไปมาเสียงล้อของกระเป๋าเดินทางที่ลากไปบนพื้นดังก็ไม่ขาดสายฝีเท้าของฉันที่ลากกระเป๋าเดินทางนั้นดูเก้งก้างเล็กน้อยหลังจากผ่าตัดหัวเข่ามาฉันเพิ่งจะเดินได้โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้าเมื่อไม่นานมานี้แต่บนใบหน้ากลับมีรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความคาดหวังราวกับเด็กๆเหมือนฝันเลยนะไม่คิดว่าตัวเองจะ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนี่เป็นรางวัลสำหรับการพยายามทำกายภาพบำบัดอย่างหนักนะทั้งที่เคยถูกบอกว่าอาจจะเดินไม่ได้แล้ว สามีของฉันยิ้มอย่างภาคภูมิใจเขาภูมิใจอย่างสุดซึ่งที่ฉันฟื้นตัวได้ดีหลังจากที่อยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีทะเลมัลดีฟส์สำหรับเราสองคนไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ราวกับเป็นอนุสรณ์แห่งชีวิตที่สอง ทันใดนั้นก็มีเสียงสดใสดังขึ้นทุกคนคะตั๋วเครื่องบินส่งเข้ามือถือแล้วใช่ไหมคะเปิด คิว อาร์ Code ออกมาเลยนะคะเกศินีสวมชุดเดรสสีสันสดใสม้วนผมอย่างมีสไตล์ธีระและอารยาและคุณพ่อคุณแม่ของเกศินีซึ่งเป็นครอบครัววิวัฒน์ก็อยู่ด้วยกันทุกคนต่างหยิบสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดออกมาบนหน้าจอปรากฏไอคอนแอปพลิเคชันของสายการบินสีฟ้าและ คิว อาร์ Code สำหรับขึ้นเครื่องฉันมองไปรอบๆและเอียงคอสงสัยเออของฉันไม่มีอะไรส่งมาเลยนะไม่มีส่งไปในอีเมลของเธอหรือ คิว อาร์ Code ของตั๋วอิเล็กทรอนิกส์น่ะ เอ๊ะก็เช็คหลายรอบแล้วนะ วินาทีต่อมาเกษินีก็บิดริมฝีปากเล็กน้อยแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างดังฮ่าฮ่าไม่รู้อะไรเลยจริงๆสินะขาก็ไม่ดี ยังคิดว่าจะตามพวกเรามาได้อีกเหรอฉันเผลอเบิกตากว้างรอบข้างเงียบสงัดในทันทีสายตาของนักท่องเที่ยวที่หันกลับมามองจับจ้องมาที่ฉันเป็นจุดเดียวสมาร์ทโฟนของฉันหลุดจากมือตกลงบนพื้นแข็งดังกึกเสียงนั้นราวกับจะบอกว่าหัวใจของฉันได้แตกสลายลงแล้วคุณแม่น่ะเกะกะ พวกเราอยากไปเที่ยวกันแค่ครอบครัวเราเท่านั้นคำพูดนั้นแทงเข้าที่อกของฉันราวกับมีดคอของฉันเจ็บแสบราวกับถูกไฟลวกหายใจไม่ออกเธอพูดว่าอะ ไรนะ เสียงของสามีทุ้มต่ำและสั่นเทาเกษินีเบือนสายตาหนีแต่ก็ยังคงยิ้มอย่างผู้ชนะก็ตามที่พูดนั่นแหละค่ะพวกเราจะไปสนุกกันแค่ครอบครัวเราข้างๆกันนั้นธีระก้มหน้าลงและเงียบกริบฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ลูกชายที่แสนอ่อนโยนคนนั้นกลับไม่พูดอะไรเลยและยังคงประคองไหล่ภรรยาของเขาอยู่ถ้าภรรยาของฉันไปด้วยไม่ได้การเดินทางครั้งนี้ก็ยกเลิกคำพูดที่เงียบขรึมของสามีทำให้บรรยากาศในบริเวณนั้นเย็นเยียบลงทันที ครอบครัววิวัฒน์มองหน้ากันอย่างลำบากใจโอกาสดีๆแบบนี้น่าเสียดายนะคะคุณแม่ขาก็ไม่ดีไม่ต้องฝืนมาก็ไอดอนี่คะ แม่ของลูกสะใภ้พูดเช่นนั้นพลางเดินไปทางประตูขึ้นเครื่องพร้อมกับลูกสาวและลูกเขย มีเพียงอารยาหลานสาวที่ไม่เข้าใจสถานการณ์และยังคงหัวเราะอยู่แม่คะพอไปถึงแล้วหนูลงไปว่ายน้ำในทะเลได้เลยไหม เสียงที่ร่าเริงของหลานสาวในตอนนี้กลับฟังดูเป็นแค่เสียงรบกวน ขอโทษนะคะเป็นเพราะฉันแท้ๆการเดินทางครั้งนี้เลยต้องไม่ต้องขอโทษอะไรทั้งนั้นสามีของฉันหยิบสมาร์ทโฟนออกจากกระเป๋าแล้วโทรไปที่ไหนสักแห่งทันทีใบหน้าของเขากลับไปเป็นใบหน้าของผู้ชายที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในบริษัทมานานหลายสิบปีฮัลโหล เอ เค บี Travel ใช่ไหมครับเรื่องการเดินทางไปมัลดีฟส์ที่จะออกเดินทางวันนี้ครับหลังจากพูดคุยสั้นๆเขาก็พูดอย่างเรียบเฉยถือเป็นการยกเลิกหลังจากการเดินทางได้เริ่มขึ้นแล้วก็ได้ครับค่าธรรมเนียมการยกเลิกจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าเดินทางก็ได้ครับเมื่อวางสายสามีก็ประคองไหล่ของฉัตร เนาเบาไปเถอะการเดินทางของเราได้เริ่มต้นขึ้นในรูปแบบอื่นแล้วน้ำตาของฉันค่อยๆไหลรินลงมาอย่างเงียบๆและในคืนนั้นเองสมาร์ทโฟนของฉันก็ดังขึ้นบนหน้าจอปรากฏชื่อธีระทันทีที่รับสายเสียงตะโกนของลูกชายก็ดังเข้ามาในหูนี่มันเรื่องอะไรกันโรงแรมที่ควรจะได้พักก็ถูกยกเลิกไปแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราก็จะไม่มีอะไรกินไม่มีที่นอนนะฉันค่อยๆสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแม่น่าใช้เงินที่พ่อกับแม่ช่วยกันเก็บมาเป็นเวลานานจ่ายค่าเดินทางให้ทุกคนนะ แต่แม่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้เงินนั้นเพื่อคนที่หัวเราะเยาะแม่ของตัวเองแล้วไปสนุกกันเองหรอกนะปลายสายธีระพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่สายยก ถูกตัดไป วันรุ่งขึ้นสามีและฉันไปที่สำนักงานทนายความในห้องประชุมสีขาวทนายความพูดขณะพลิกเอกสารอย่างใจเย็นถึงแม้จะเป็นคนในครอบครัวแต่กรณีนี้ถือเป็นการฉ้อโกงอย่างชัดเจนครับ ถือได้ว่าเป็นการหลอกลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเราสองคนพยักหน้าให้กันเล็กน้อยกับความเป็นจริงที่ถูกบอกเล่าอย่างเรียบเฉยและผลการตัดสินคือนอกจากค่าเดินทาง เจ็ดแสน บาทแล้วยังมีค่าธรรมเนียมการยกเลิกอีก เจ็ดแสน บาทและค่าเสียหายทางจิตใจอีก สองแสนห้าหมื่น บาทรวมเป็นเงินที่ต้องชำระทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท หลังจากได้รับซองจดหมายสีขาวฉันก็มองออกไปนอกหน้าต่างและพึมพำเงินทองนะถ้าทำงานก็หาใหม่ได้ แต่ว่าฉันเว้นช่วงเล็กน้อยแล้วพูดต่ออย่างเงียบๆกันที่ลูกชายกลายเป็นคนที่ไม่เห็นหัวพ่อแม่แบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดสามีของฉันจับมือฉันไว้เงียบๆนอกหน้าต่างได้ยินเสียงจักจั่นร้องระงมเสียงนั้นราวกับจะห่อหุ้มความเงียบของเราสองคนไว้อย่างอ่อนโยน เช้าวันหนึ่งในช่วงต้นฤดูฝนหลังจากที่เดินทางกลับจากมัลดีฟส์ได้ไม่กี่วันขณะที่ฉันกำลังจัดยาตอนเช้าเสียงกริ่งหน้าประตูก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบาเมื่อเปิดประตูออกไปก็พบลูกชายและลูกสะใภ้ในสภาพที่ซูบผอมยืนอยู่เสื้อเชิ้ตของธีระยับอยู่ยี่หนวดเคราที่ไม่ดีทำให้ใบหน้าดูหมองคล้ำเกศินีแม้จะยังคงถือกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่แต่ผมเผ้ายุ่งเหยิงใต้ตามีรอยคล้ำลึกภาพของครอบครัวที่มีความสุขที่เคยโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยกลับมาแล้วเหรอ โรงแรมถูกยกเลิกไปแล้วต้องไปนอนที่สนามบินอยู่หลายวันเลย ค่ะ น้ำเสียงนั้นแผ่วเบาความสดใสในอดีตหายไปจนหมดสิ้นริมฝีปากแห้งผากปลายนิ้วสั่นเทาฉันนิ่งมองคนทั้งสองเงียบๆบรรยากาศหน้าประตูหนักอึ้งลง ในที่สุดธีระก็ทนไม่ไหวและตะคอกขึ้นก็ขอโทษและไงแต่ไม่คิดว่าจะทำกันถึงขนาดนี้คนที่ทำถึงขนาดนั้นคือพวกแกต่างหากเราแค่ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องเท่านั้นคำพูดของสามีทำให้เกศินีเบ้หน้าน้ำตาแห่งความเจ็บใจและความกลัวเอ่อคลอก็บอกแล้วไงว่าคุณแม่น่ะเกะกันมาตั้งแต่แรกแล้วเธอนั่นแหละที่เป็นคนยุยงเองทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ คนทั้งสองทะเลาะกันราวกับจะเข้าตบตี กันหน้าประตูและสัมภาระก็กระจัดกระจายรองเท้าแตะที่มีป้ายแบรนด์เนมติดอยู่กลิ้งอยู่บนพื้นฉันได้แต่มองคนทั้งสองที่น่าสมเพชอย่างเงียบๆไม่ใช่ความโกรธฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ทันใดนั้นก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้นจากด้านหลังคุณย่าคะขอโทษค่ะเมื่อฉันหันกลับไปก็พบใบหน้าของหลานสาวแก้มตอบผมเผ้ายุ่งเหยิงแขนเสื้อขาดรุ่ยในดวงตาคู่น้อยมีน้ำตาแห่งความหวาดกลัวเออคลอตอนที่คุณย่าถูกทิ้งไว้คนเดียวอารยาไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมจ๊ะอือนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะขอโทษแล้วจบนะอารยาก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเหมือนกันพูดกับเด็กว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือแม่เป็นบ้าไปแล้วหรือไงฉันตอบกลับธีระที่หัวเราะเยาะอย่างใจเย็นคนที่ทำผิดนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ไม่เกี่ยวกันหรอกนะย่าแค่สอนให้อารยารู้จักกฎของสังคมเท่านั้นเองคำพูดนั้นเงียบขรึมแต่ทิ่มแทงอย่างแน่นอน อารยาร้องไห้ฟูมฟายและทรุดตัวลงนั่งกับพื้น สามีของฉันวางมือบนไหล่ฉันเบาๆในแววตาของเราสองคนไม่ได้มีความโกรธแต่เป็นความสงสารอย่างสุดซึ้งต่อลูกชายและลูกสะใภ้ หลังจากนั้นการเจรจาก็ได้ดำเนินการผ่านทนายความกฎหมายนั้นเย็นชาและไม่ยอมให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นผลก็คือลูกชายและลูกสะใภ้ถูกสั่งให้ชำระเงิน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทและชีวิตของพวกเขาก็พังทลายลงในทันทีสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือบ้านที่ยังผ่อนไม่หมดถูกยึดตามมาด้วยรถยนต์หรูสองคันที่ถูกนำไปขายทอดตลาดบัญชีโซเชียลมีเดียของเกศินีที่เคยโพสต์เรื่องราวชีวิตคุณแม่ในอุดมคติก็ถูกลบไปการตกต่ำเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกศินีต้องเปลี่ยนงานพาร์ทไทม์ไปเรื่อยๆเพื่อนฝูงเมื่อได้ยินเรื่องราวนี้ก็ตีตัวออกห่างธีระสูญเสียความน่าเช ถือถือในการทำงานต้องลาออกจากบริษัทและตอนนี้ก็ต้องทำงานส่งของตอนกลางคืนเพื่อประทังชีวิตในบ้านมีแต่คำพูดที่กล่าวโทษกันไม่หยุดหย่อนและในที่สุดคนทั้งสองก็หย่ากันอย่างเป็นทางการอารยาต้องไปอยู่กับเกศินีผู้เป็นแม่แต่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆนั้นไม่มีร่องรอยของความหรูหราในอดีตหลงเหลืออยู่เลยแม้แต่น้อยได้ยินมาว่าทั้งทีวีและสมาร์ทโฟนก็ถูกขายไปหมดแล้วและในฤดูหนาวก็ไม่สามารถใช้เครื่องทำความร้อนได้เพื่อประหยัดค่าไฟหลังจากเหตุการณ์นั้นความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับลูกชายและลูกสะใภ้ก็ขาดสะบั้นลงโดยสิ้นเชิง ย้อนเวลากลับไปช่วงที่เพิ่งจะชนะคดีเรียกร้องค่าเสียหายจากลูกชายและลูกสะใภ้ฤดูกาลกำลังเปลี่ยนจากฤดูร้อนเป็นฤดูใบไม้ร่วงในห้องที่แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาอย่างนุ่มนวลสามีของฉันกางแผ่นพับท่องเที่ยวออกแล้วพูดนี่สมศรีถ้าเป็นแพ็กเกจนี้เราน่าจะเที่ยวชมได้อย่างสบายๆนะดูสิมัลดีฟค่ะ คราวนี้ไปกันแค่สองคนเรานะฉันจับมือสามีเบาๆและยิ้มราวกับกำลังจะไปฮันนีมูนอีกครั้งการเดินทางที่แท้จริงที่ไม่มีใครมารบกวนมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ก้าวข้ามความเจ็บใจและความเศร้าโศกไปแล้ว